สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะมีคำถามคำถามหนึ่งนะครับเอ่อเป็นคำถามยอดนิยมเลยนะครับ ก็คือว่าอาการก็คือว่ามีอยู่ว่า รอบสะดุดนะครับรอบเดินเบาไม่นิ่งนะสะดุดสะอึกกระตุกอะไรประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาค่อยๆไล่เช็คกันนะครับผมจะบอกจุดที่ควรจะเช็คนะฮะ ใน ในรถนะครับมันมีไม่กี่อย่างหรอกครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะครับอันนี้นะก็มันมีแค่ไม่กี่จุดที่ต้องเช็คนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันจากจุดแรกกันก่อนนะครับอาการยอดนิยมเลยนะครับก็คือเจ้าคอยหัวเทียนนะอันนี้เนื่องจากว่ามันอยู่ด้านในนะครับผมไม่ได้เปิดให้ดูนะ นี่ครับ วิธีเช็คเนี่ยทำยังไงนะฮะวิธีเช็คเลยง่ายๆนะครับเราถอดคอยออกมาทีละเส้นนะฮะหัวเทียนทีละสูบเลยนะครับเราถอดออกมานะแล้วฟังอาการของเสียงเครื่องนะครับถ้าเราถอดออกมาแล้วเนี่ยเอ่อเสียงเครื่องปกติ หมายความว่าสูบนั้นแหละครับมีปัญหานะเราก็ต้องมาไล่อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นที่คอยหรือเป็นที่ตัวหัวเทียนมีปัญหา นะครับเราต้องค่อยๆไล่ไปทีละสูบนะครับสี่สูบก็สี่จุดนะฮะไล่ไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าจบจากตรงนี้แล้วไม่มีนะไม่มีเนี่ยอันดับต่อไปนะครับ มอเตอร์ชดเชยรอบเดินเบา นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ชอบมีปัญหาครับเนื่องจากสกปรกบ้างอะไรบ้างนะดำบ้างเอ่อมันไม่ทำงานเป็นปกติบ้างนะครับตัวนี้ก็ถอดมาทำความสะอาดซะนะโดยใช้โซเน็กซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับนะตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเป็นจำเลยตัวหนึ่งเหมือนกันที่มีชอบมีปัญหานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้าลิ้นปีกผีเสื้อนะ ตัวนี้เนี่ยอาจจะส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นจากคราบเขม่าที่ไปเกาะตามลิ้นผีเสื้อนะครับทำให้มันปิดไม่สนิทนะพอมันปิดไม่สนิทปุ๊บ ไอ อากาศมันก็จะลอดผ่านได้รอบมันก็จะกระพือ นะครับหลักๆแล้วเนี่ยอาการเนี่ยส่วนมากแล้วจะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับไม่ค่อยหนีจากนี้เท่าไหร่นะส่วนพวกเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับอันนี้ลองง่ายๆครับลองถอดปลั๊กมันดูนะถ้าถอดแล้วอาการเหมือนเดิมก็สงสัยว่ามันไว้ก่อนเลย นะครับวิธีเช็คของผมก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคร่าวๆสำหรับการเช็ครถเบื้องต้นนะครับส่วนว่าจะหนักไปถึงระบบหัวฉีดมีปัญหา ระบบรางระบบปั๊มติ๊กอะไรพวกนั้นก็ต้องว่ากันอีกเรื่องนึงนะฮะตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำเองไม่ได้เนื่องจากว่ามันลื้อค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนของผมระบบหัวฉีดเนี่ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างหน้าด้านในเนี่ยนะครับถ้าจะถอดก็ต้องเปิดตัวนี้ออกเปิดกระโหลกไอ้เจ้าตัวคอยดีนี่ออกนะฮะ ซึ่งก็เคยถอดมาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยมีปัญหาครับหัวฉีดถ้าเราไม่เติมน้ำมันที่สกปรกหรือว่ามีมัน มี คราบสกปรกอยู่ในถังน้ำมันเรานะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยเป็นไรส่วนมากก็จะวนวนวนเวียนอยู่แถวระบบไฟฟ้านี่แหละครับนะอาการนี้นะครับวาล์วกับว่าเจ้าวาล์วปีกผีเสื้อ นะยังไงก็ไปลองดูครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ลองดูตรงนี้ก่อนนะลองไล่เช็คทีละส่วนเหมือนผมว่านะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ อาจจะสั้นๆนิดนึงนะครับ แต่เป็นคลิปที่ตอบปัญหานะ ที่หลายๆท่านเจอกันบ่อยเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ